นี่หน้าตาเป็นแบบนี้แถวยาวเลยนะ มีเพิ่งตกใจนะ ต้องรวมกันให้ได้10เหรียญก่อนเนี่ยแถวละ1เหรียญแถวละ1เหรียญนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยใครมีนำมาขายในได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้องรวมกันให้ได้100เซนเท่ากับ1ดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ แล้วก็หน่อยรับซื้ออยู่ที่17บาท ใครมีก็นำมาขายได้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9นับก่อน 4 5 6 7 8 9 10 100
4 5 6 7 8 9 10,000 นี่ 10,000
950เหรียญเท่ากับ95สิงคโปร์
3
สิงคโปร์ค่ะเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนในประเทศสิงคโปร์เนาะแต่ทั้งหมดเนี่ยเราซื้อในประเทศไทยนะคะ ก็ได้มาจากติ๊กหรือว่าการที่เราไปเที่ยวต่างประเทศมาและเหรียญตกหล่นตกค้างอยู่ที่บ้านเช่นสิงคโปร์เห็นไหมมีจำนวนเยอะมากๆเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยพอคุณลูกค้ามีเป็นปริมาณมากๆนะคะ1สิงคโปร์หน่อยจะซื้อ17บาท1สิงคโปร์ฟังดีๆนะหน่อยรับซื้ออยู่ที่17บาทถ้าท่านใดนะคะ มีนะถ่ายรูปส่งมาทางข้อความได้เดี๋ยวหน่อยประเมินราคาให้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ